สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อฝนตกนะครับ เบิดมื้อครับ มื้อนี้ครับผม ตกเบิดมื้อนะครับเด้อ ทางยโสเฮาครับ แต่ว่าการเกี่ยวหญ้าก็ยังต้องดำเนินต่อไปครับ เพราะว่าลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆนะครับ งัวควายเพิ่นก็กินทุกมื้อเนาะครับเนาะ ฝนตก ฝนตกก็ยังจำเป็นต้องหาให้เพิ่นกินนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละครับ เพิ่นกะพี่น้องเฮากะเกี่ยวสุกสวนครับ โอนเจ๊ไพครับ ฮ้องมาใส่ ไปใส่พุ้น <laughs> หญ้าช่วงนี้งามแฮงพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้องก็ยังการตลาดยังเดินได้ดีครับ นานี่เดินได้ดี ฝนย้อยฝนรินก็ยังจำเป็นต้องเกี่ยวนะครับ ให้ทันความต้องการของพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละครับผม หญ้าชนิดนี้นะครับ เพิ่นก็ว่ากินได้หลายอย่างอยู่เนาะครับเนาะ นอกจากงัวควายก็มีหยังเพิ่มเข้ามาอีกนะครับผม สำหรับ
แตน
ตั๊กแตนเนาะครับเนาะ ครับ
แพะแกะ
แพะแกะเด้อพี่น้องเด้อ ช้างก็สิได้อยู่เนาะ ช้างเนาะ
ได้เบิด ตัวนี้มันกินหญ้า
ครับผม
ตัวนี้ปลอดสาร
เออ ปลอด
สารบ่มียาฆ่า
ครับผม
บ่มีพวกวัชพืชแค่พืชดอก
ครับผม สำหรับหน้านี้เนาะอ้ายเนาะ ข้อเสียนะครับ แบบว่าฝนตกเล็งๆจังซี่เนาะครับเนาะ ฝนตกพี่น้องสิสงสัยว่า เอ๊ะ มันสามารถทนทานต่อน้ำฝนได้บ่ หรือว่าสิเปื่อยสิตายไปนะครับ ในกรณีที่ฝนตกนะครับ สาเหตุที่จะทำให้หญ้าชนิดนี้นะครับ ตายได้มีจังใดแน่ เว้าพี่น้องเฮาฟังนะครับผม เอาเป็นพื้นที่เนาะครับเนาะ พื้นที่จังใดหญ้าเฮาจังสิเสียหายครับผม
พื้นที่
ครับ
ที่มันเสียหาย น้ำขังขัง
ครับผม
น้ำขัง น้ำบ่ระบาย
เออ
พวกนี้สิเสียหาย
ครับ
เพราะว่าหญ้ามันสิบ่ทน มันสิเปื่อย
ครับ
อีกในหนึ่งคันฝนตกหลายก็บ่ดี ฝนตกแล้วก็เซา
ครับ
พวก แต่ว่าก็เป็นบางพื้นที่เด้ เพราะว่าพื้นที่นี่มันเป็นขี้ดินทรายเม็ดใหญ่
ครับผม
มันฝนตกลงมาก็ซึมเร็ว
ครับ
คันนั้นเป็นแบบดินโพนดินหยังนั่น มันสิขัง มันสิเฮ็ดให้หญ้าบ่ค่อยขึ้น
ครับ
แต่ว่าก็บ่ตาย
ได้พื้นที่นาเหรอครับ
ตัวนี้ตายยากหญ้าพวก
ครับ พื้นที่ลักษณะว่าถ้าเป็นที่นาลุ่มน้ำขังนี่อาจจะส่งผลกระทบอยู่นะครับเนาะ
ส่งผลกระทบอยู่ครับ
ครับ
มันบ่ค่อยขึ้น บ่ดี
ครับ
หญ้าบ่ค่อยแตกกอ
บ่ค่อยแตกกอนะครับเนาะ
ใส่เฮาก็ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อืม
ใส่ปุ๋ยฝุ่นขี้ไก่นี่แหละ
ครับ ความจำเป็นนะครับสำหรับฤดูฝนเนาะครับเนาะ เรื่องฝุ่นปุ๋ยเฮาเกี่ยวออกแล้วเฮาต้องให้ตามบ่หรือจังไดครับผม
ก็ ให้มันขึ้นจังหน่อยครับจังให้มัน
ครับ
คันเฮา ให้แบบยาวๆจังซี่ แบบจังซั่นมันก็บ่ได้
ครับ
เพราะว่า ห้อยไปแล้วมันไปถือใบมันสิเปื่อย
อืม
ให้มันขึ้นจังหน่อยตัวนี้ให้มันขึ้นจังหน่อยเฮาก็ใส่
ครับผม
เดี๋ยวแต่ผู้มัก
อืม
ลางคนก็ใส่น้ำเงานี่
ครับ
ลางคนก็ใส่น้ำรอง
ครับผม
แล้วแต่ผู้ใดมัก
อืม
คันใส่น้ำรองมันก็ง่ายแล้วเร็ว
ครับ สู้ว่าเขาเกี่ยวออกเนาะไอ้เนาะรอบแรกสิเนาะครับเนาะรอบแรกเขาเกี่ยวออกปั๊บ ฤดูฝนนี่เขาได้ให้เป็นรอบๆไปบ่ฝุ่นปุ๋ยครับหรือจังไดครับผม
ให้เป็นรอบๆครับให้เป็นรอบๆครับให้มันขึ้นแหน่จังหน่อย
เกี่ยวแล้วก็ให้ตามสิเนาะครับเนาะ ขึ้นในจักหน่อย
ครับ
ครับ
แต่ว่าขั้นพวก น้ำบ้านที่ไปปลูกน้ำบ้านมันอาจจะ มีพวก ไก่
อืม
มากินไม่กินเพราะว่า เวลาเขาเกี่ยวไปเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ผมเกี่ยวไปมันก็ทางนอขึ้นมานำเลย
ทางนอขึ้นเลยเนาะครับเนาะครับ
สำหรับเกี่ยวเขาเด้
ครับ
แต่ว่าขั้นใส่พวก เครื่องตัดหญ้า พวกนี้ มันสิเป็นใบพัด
อืม
มันสิไปทำลายนี่
ครับ
ทำลายเพราะว่ามัน
ครับผม
ก็เกิดอยู่แต่ว่ามัน เกิดบ่ดี
อืม
แต่ว่าคันเฮาใส่เกี่ยวนี่ เวลาเฮาปลูกนี่
ครับ
มันก็สิ ทางนอเฮาตัดแล้วมันทางนอขึ้นมานำเลย
อืมอืมอืมครับผม
มันสิใหญ่เร็ว
ครับเป็นเทคนิคดีเนาะพี่น้องเนาะรับฟังนำกันครับผม <coughs> ถ้าอายุประมาณนั้นเนาะต้นกำลังเพี้ยขึ้นเขาตัดพอดีให้ฝุ่นให้ปุ๋ยบ่ครับหรือจังใดก็
ตัวนี้ ให้ปุ๋ยครับ
อ่า
ฝุ่นนี่ให้ก้อน
ให้ก่อน ครับ
เนี่ยประมาณเนี่ยประมาณเขียวๆทอเนี่ย
อืม
ให้ฝุ่นได้
ครับ
พอมันขึ้นมาประมาณนี้เราก็ยังให้ปุ๋ย
ขึ้นมาประมาณแปลงทั้งหนาเนาะครับเนาะ
อย่างนี้แหละครับให้ปุ๋ยยูเรีย
ปุ๋ยยูเรียนะครับ
เวลาว่านก็ เย็นมันถือน้ำหมอก
อืม
เพราะว่าใบ ปุ๋ยมันสิไปจับอยู่ใบมัน
ครับ
เป็นทำใบมันเปื่อย
ครับผม อ๋อก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายอย่างพอสมควรนะครับ
ครับ เทคนิคน้อยๆแต่ว่าก็เกี่ยวได้เบิดปี
ครับ อืม
สมมุติเขาเกี่ยวตัวนี้
ครับ
เขาเกี่ยวเท่านี้ ถ้าน่ะก็ขึ้นมานำเขาก็เวียนเกี่ยวได้ตลอด
อืม ครับผมครับผมยิ่งหนาฝนเมื่อยิ่ง
ก็กล้วย
ฝนตกจังสีเนาะครับเนาะ
ฝนตกจังสี่ขึ้นเร็ว
<laughs> ปัญหาคือไอ้ทางคุณเพิ่นว่า มีแต่ว่าสิเกี่ยวบ่ทันเนาะปัญหามันหนานี่นะครับเรื่อง
เกี่ยวบ่ทัน
เออมันครับ
ฝนตกหญ้าก็ออกอยู่ไสก็มี
อืม ช่วงมาถึงเรื่องตลาดเนาะครับเนาะ
แม่นมันบ่ค่อยได้
ครับโอ้แต่ว่าคือมัดใหญ่เด้อพี่น้องตะสวรรค์น้องเพิ่นเด้อไปมาช่วงนี้ครับ
ตัวนี้เนาะมันเป็น ดินทรายเม็ดใหญ่
เออ
เวลาเราปล่อยน้ำก็คือปล่อยลงไปเลย
ครับ
รวมคือยังไร่นานี่
อืม
แล้วก็หว่านปุ๋ย
ครับผม
มันง่ายหว่านปุ๋ยแล้วก็ สมมุติเอาน้ำมื้อนี้มื้ออื่นน้ำมันก็ลดลง
โอ้ สำหรับดินแปลงนี้นะครับเนาะพื้นที่แถวนี้ครับผม
ครับ สำหรับ พื้นที่แถวนี้แหละ
เออ
มันสิมีคลองน้ำ
ครับผม
สูบน้ำไฟฟ้าเฮานี่แหละ
อืมอืม
ก็ปล่อยลงมา
ครับ
เพื่อ คันเฮาสปริงเกอร์เนาะมันบ่ทั่ว
อืม
มันบ่ทั่วก็คือเฮาเอาน้ำคือยังไร่นานี่
ครับผม
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เอาดู
อืม
แต่ว่าก็แพง
ครับ
เพราะว่าเขาคิดเป็นชั่วโมงตัวนั้น
อ่าอ่าครับ
แต่ว่าตัวนี้มันก็ใช้ไฟฟ้าเนาะ
ครับผม
ซุมื้อนี้ไฟฟ้ามันก็แพง
เออมันก็มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟค่าฟืนเข้ามาเพิ่มนะครับ
ค่าใช้จ่าย ค่าไฟ
เห็นเพิ่นได้พี่น้องเพิ่นก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างคือกันนะครับพวกฝุ่นพวกปุ๋ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคลิป รายละเอียดเรื่องจังซี่มันเป็นต้องคุยกันยาวเดี๋ยวผมจะมาถาม มื้อใดบัด
ที่นาส่วนมากจะปลูกเป็นงวดต่องวด
ครับ
ต่อปี
อืม
พอฤดูน้ำมากอะก็สามารถมันเฮ็ดบ่ได้มันต้องเปื่อย
แต่ว่า
ครับ
สินะ
อืม
มันก็ทนอยู่
แถวนี้บ่
พวกนี้
ตลอดปีแต่ปีก็เท่านั้นล่ะ
อืม
เฮ็ดไปเรื่อยตลอด
มันบ่ได้เอาออกดู
ครับ
5 ปี 6 ปี 10 ปี
พวกไปเฮ็ดอยู่ที่นากะบางทีเขาจะเฮ็ดปีต่อปีก็คุ้มเหมือนกัน
อืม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 
เขาจะเอาใส่อยู่6-7 เดือน
ครับ
คุ้ม
งาน
อืม
ปลูกซ้ำนั่น
โอ้
บัดนี้เขาก็เริ่มเขาเฮ็ดเขาได้เขาก็เฮ็ดเขาไปจังซี่นะ
โอ้ครับผม
หญ้าพวกนี้มันมักน้ำ
อืม
แต่ว่าน้ำหลายก็บ่ดี
ครับผม
แต่ว่ามักน้ำ
อืมอืม
บ่ง่ายซะพื้นที่ขังน้ำขังนี่คือบ่ดีล่ะ
ครับ
ตัวได้น้ำขังกับบ่ดีอยากเปื่อยอยาก
เออ
น้ำหลายก็มันก็ล่ม
สรุปต่อจากผมก็จะเสริมจากอ้ายเพิ่นคือว่าที่นาบางคนเพิ่นก็เฮ็ดอยู่แต่เพิ่นเฮ็ดระยะสั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
5-6 เดือนพอถึงหน้านาก็เปลี่ยนไปเป็นเฮ็ดนาจังซี่
ง่ายก็มัน
ก็ได้คือกัน
ปลูกมัน ฤดูที่ว่าเฮ็ดแท่น ปลูกข้าวแล้วมาเขาเฮ็ด เฮ็ดปลูกมันเห็นบ่
ครับผม
ก็ซ้ำเขาเจ้าใช้ระยะนั่นล่ะ
อืมอ้าว
แล้วแต่บ่กี่เดือน
ครับพี่น้องก็
ผมบ่ได้เก็บเกี่ยวไปก็คือจบไปจังซี่นะ
เฮาก็ ได้นำฤดู
เออ
ยามแล้งแหน่
ครับครับ
คันยามฝนยามดำนายามนานี่ เฮาก็ได้
แล้วพื้นที่นี่บ่ ปลูกอยู่ตลอดปีที่ศาสตร์
แหน่
อืมอืมอืม
ได้แหน่
ความเสียหาย
ครับผมครับผม
เพราะว่าลางเทื่อ ไร่นาสาโทเขาเจ้า หว่านยาฆ่าหญ้า
ครับผม
ตัวนี้ เขาเจ้าก็ได้มาเอา
อืมอืม
เขาเจ้ามาเอาน้ำเพราะว่า เขาเจ้าก็บ่กล้าเสี่ยง
ครับ
ปัญหามียาฆ่าหญ้ามีอิหยัง หัวกล้วยเขาเจ้า
ครับผม แถวนี้จะเป็นดินทรายครับผมดินทรายทรายเม็ดใหญ่นะครับทรายเม็ดใหญ่น้ำดูดซึมลงได้เร็วครับฝนตกแห้ง กะบ่ท่วมบ่ขังปลูกได้ตลอดปีครับถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ชัยภูมิที่ตั้งโน่นแน่นะครับ เป็นดินที่สามารถ ระบายน้ำได้ดีนะครับ พี่น้องแถวนี้ก็เลยปลูกได้ตลอดปีแล้วครับผม ประกอบกับด้วยพื้นที่มันโน่นแหละครับกับดินแถวนี้นะครับ ดูดซึมน้ำได้เร็วเป็นดินทรายเม็ดใหญ่นะครับดินทรายเม็ดใหญ่ครับผม ผมจะพาพี่น้องไทยทำไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ฝนตกเศร้าไหมพี่น้องแต่พี่น้องเขาเบิ่งก็ยัง เกี่ยวหญ้าขายเสยครับผมเพราะว่าออเดอร์ยังเข้าอยู่ตลอดนะครับอาณาฝนนะครับ ช่วงนี้ก็ยังตลาดเดินไปได้ดีหญ้าเขียวงาม ได้มากๆเลยครับผม ฝุ่นละครับเพิ่นกำลังให้ฝุ่นให้ปุ๋ยผู้เกี่ยวกับเกี่ยวครับผมช่วงนี้ พื้นที่ด้านข้างเป็นการทำเกษตรด้านการทำไร่มันนะครับ เฮ็ดไร่มันครับผม นี่พิทินเพิ่นกำลังให้ปุ๋ยครับผมให้ปุ๋ย ชมน้ำกันครับ ฝนตกมานี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับค่าใช้จ่ายเรื่อง พวกน้ำก็จะลดลงแน่นะครับบ่ค่อยได้ลดนะครับผม ก็สิมีปัญหาเรื่อง การตลาดเนี่ยเล็กน้อยนะครับเพราะว่าหญ้าจาก ทางธรรมชาตินะครับ จะเกิดขึ้นได้เร็วงามเหมือนกันนะครับ ทำให้พี่น้อง ท่านที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ก็สามารถ หาหญ้าในพื้นที่เจ้าของนะครับ ให้สัตว์เลี้ยงกินได้นะครับ ตามแจ้งน้อยครับกับไอ้ทินเพิ่นนะครับ กำลังให้ปุ๋ยนะครับ รามโอ้สวัสดีครับไอ้ โอ้ให้ปุ๋ยนะครับช่วงนี้เนาะ โอ้ นี่ ฝนตกมากให้ปุ๋ยตามเลย ครับผม ช่วงนี้น้ำสปริงเกอร์ได้เปิดบ่ครับค่อยได้เปิดบ่เนาะครับเนาะ
บ่ ช่วงนี้ฝนตกบ่ได้เปิด
ครับ
ช่วงนี้
คือให้ฝุ่นไว้
แม่น
ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยไว้เขาเบิ่งว่าฝนที่ตกก็บ่ต้องเปิดเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ ก็
ฮะ
ลดค่าน้ำลงได้แหน่จักหน่อย <laughs> นะครับมันก็มีค่าใช้จ่ายนั่นแหละครับทุกสวนทุกสวนเนาะ
แม่น แม่น
ครับเพิ่นการดูแลเนาะที่หน้าฝน
อืม
มันเข้มข้นก็หน้าแล้งหน้าหนาวบ่หมายความว่าเขาต้องเพิ่ม หรือว่าจังไดครับผม
บ่กะเฮ็ดปกตินั่นละ
ปกติเนาะครับเนาะ
แม่น หน้าฝนบ่ได้เร่งฝุ่นเร่งอันนี้ปานใดดอกหน้าฝน คักๆเพราะว่ามันน่ะถือฝนมันงาม
โอ้ครับผม
บ่ได้เร่งปานหน้าแล้ง
ความเข้มข้นในการดูแลก็สิลดลงเนี่ย
แม่น
ครับผม
ลดลงแน่
ครับผม พี่น้องเพิ่นจากหูเนาะ ว่ามันการดูแลมันจังไดบ้านนี้เรื่อง ฟ้าเรื่องฝนเนาะครับเนาะตกมาใส่
แม่น
หญ้าเฮามี ข้อเสียใดบ่หน้าฝนนี่ครับ
โอ้หน้าฝนมันก็หญ้าธรรมชาติขึ้นก็ได้ถอนได้ลก
ครับ
ได้ถอนได้อันนี้ออก
เอาหุ่น
เอาหุ่นออก
ครับ ให้ใบเพิ่นเปื่อยเพิ่นตายเพิ่นยังมีบ่ครับสำหรับหน้าฝน
บ่ บ่บ่บ่
บ่มีเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ครับ
บ่มี
ครับ พื้นที่ บ้านเฮา บ่ต้องห่วงว่าน้ำสิท่วมเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
บ่ต้องห่วงว่าน้ำสิท่วม
มันเป็นชัยภูมิที่โน่น
ฝนตกแห้งก็บกคือเก่า
บกคือเก่า บกเร็วเนาะครับเนาะ
หงแล้วก็บก
มันเป็นดินทรายเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับ
เป็นดินทราย
ครับ ความเข้มข้นก็น้อยลงเนี่ยแหละครับแบบอ้ายเพิ่นว่าเนาะครับเนาะการดูแล หมายความว่าอาจจะ เคยให้ฝุ่นให้ปุ๋ยอยู่เจียวออกแล้วให้ตามก็สิลดเนี่ยก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น
หรือให้กะเบิ่งเอาน้ำยาเฮาคุณภาพยานะครับ ว่ามันงามบ่เนาะครับเนาะ
แม่น
ครับผม <laughs> ยิ้มลันละการตลาดเป็นไงครับไอ้ช่วงนี้
การตลาดก็ เรื่อยๆเรื่อยๆก็พอไปพอมา
เรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้ ฝนจังสีก็ยังเกี่ยวได้เกี่ยวอยู่เนาะ
แม่น
เศร้าบ่อยเด้ครับ <laughs> เป็นอาชีพ <laughs> วานที่นำเอาจนฮอดค่ำมือนี่นะครับ นี่ ครับ
เรื่อยๆการตลาด
การตลาดก็ยังทรงโตนะครับ
แม่นต้องโต
แต่ว่าก็สิมีช่วงมันเล็งฝนเล็งวันนี้หญ้าสิงามพร้อมกันเนาะครับเนาะ
แม่นแต่ต่างคนต่างมีก็สิฝืดแน่
สิฝืดเนี่ยแหละครับ
ตลาด
วิถีชีวิตเกษตรกรชาวไร่สวนกับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆพี่เดี๋ยวพาชมแปลงต่อไปน้ำเนาะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งหลายๆ สวนตอนจังเยี่ยม ครับผมตามครับ มาเขียวๆน้ำกันงามๆน้ำกันครับ นี่แหละครับหญ้าธรรมชาติก็ขึ้นได้เนี่ยครับ หน้าฝนสิเลี้ยงลุงสวัสดี ครับผมลุงใช้เครื่องเลยเหรอ
เครื่องแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> เครื่องก็ตัดได้นะ มันมีข้อเสียต่อพันธุ์อะไรเราไหมครับ
ไม่
ไม่เสียนะครับ
แต่มันก็ขึ้นช้าหน่อย
อ๋อขึ้นช้าหน่อย ครับ
ครับไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา <laughs> เอาเครื่องทุนแรงเลย ครับผมขอบคุณลุงเดี๋ยวตามแปลงต่อไป ครับผม อันนี้ครับแปลงนี้ของลุงเพิ่นใส่เครื่อง เพราะว่าแจ เฮ็ดหลายอย่างนะครับแบ่งไปเฮ็ดหน้าปังหน้าหยังเพิ่นนำแหละครับ <laughs> แม่นนอนว่าหุ่นงัวงามเพิ่นอยู่เทิงครับ เอาแบบนี้ก็เชื่อมโยงไปได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง เนี่ยงัวกับ ได้กินหญ้าบ่เศร้าบ่ขาดนะครับ นี่ งามทุกแปลงงามทุกสวนครับ ตามเรื่อยๆครับผมชมบรรยากาศเพื่อนๆน้ำกันนะครับ เรื่องความเข้มข้นก็ลดลงนะครับ การตลาดกับพ่อทรงโต นะครับอาจจะมีอีกช่วงหนึ่งที่ฝนลิงก็นี่นะครับหญ้าจากทางธรรมชาติก็จะขึ้นแน่เดี๋ยวผมว่า แล้วการตลาดก็ยังพอไปได้นะครับ อาจจะต้องเพิ่มจำนวนมัดให้ผู้ซื้อครับผู้บริโภคนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ อีกแปลงหนึ่งครับ เพิ่นกำลังเกี่ยว แปลงก็งามครับ น้องก็ได้เกี่ยวขายครับฝนก็ยังได้เกี่ยวอยู่นะครับบ่ได้หยุดนะครับบ่ได้ชะงัก นี่แหละครับให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศน้ำกันนะครับ สำหรับนะครับพื้นที่ ไล่เลี่ยงมาถึงพื้นที่ครับบาท พื้นที่แบบไหนนะครับสิเหมาะสมนะครับ ความเหมาะสมต้องแยกไปว่าเขาสิเฮ็ดระยะสั้นหรือระยะยาวล่ะครับถ้าพี่น้องปลูกในพื้นที่หน้าน้ำหงน้ำขังนะครับ มันก็จะมีช่วง ระยะสั้นเนี่ยนะครับ5-6 เดือนนะครับเขาเกี่ยวเขาออกแล้ว สิพัดไปใส่ฤดูหนาวต่อไปหาฤดูร้อนจังซี่นะครับ ปลูกได้ครับแต่เมื่อน้ำมานะครับก็ต้อง เปลี่ยนนะครับเพิ่นก็เฮ็ดอยู่คือกันนะครับบ้านเฮ็ดเปลี่ยนไปเป็นดำนาแทนนะครับ ก็ได้คือกันครับระยะสั้นนะครับแต่มันสิได้ปลูกในพื้นที่ลุ่มที่หน้ามันจะได้ระยะสั้นนะครับผม แต่ว่าครับพื้นที่แบบโซนมันกว้างที่เพิ่นปลูกแพร่หลายนี่คือ ได้ตลอดทั้งปี ทั้งชาติแหละครับผม เกี่ยวหมุนเวียนอยู่นี่แหละครับ เกี่ยวหมุนเวียนอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ กินได้หลากหลายครับแพะแกะงัวควายตั๊กแตนสร้างมากวางเก้งครับผม ซึ่งมองมาถึงเรื่องรายได้นะครับบ่ว่าสิเป็นฤดูแล้ง ฤดูฝนฤดูหนาวนะครับ ไม่มีปัญหาสำหรับเกษตรกร ที่ทำนาหญ้านะครับเน้นย้ำว่าบริเวณบ้านกว้างนี่ครับ บ้านกว้างจังหวัดยโสนี่เพราะว่าสีฤดูใดนะครับ เพิ่นก็มีได้กับการทำ นาหญ้าตลอดทั้งปีนะครับตลอดทั้งปีบ่ว่าสีฝนนะครับฝนตกแห้งฝนตกค่อยหนาวหน่อยหนาวหลาย แล้งหน่อยแล้งหลายนะครับ เพิ่นก็ยังมีรายได้ครับการทำนาหญ้านะครับ แต่มันก็เชื่อมโยงมาใส่องค์ประกอบหลายอย่างเนาะครับเนาะ พี่น้องกับเบิ่งคลิปก็พอสิเข้าใจว่าองค์ประกอบมันประกอบไปด้วยหยังเนี่ย เพิ่นจังยืนหยัดกับอาชีพนี้มาได้ตลอดทั้งปีนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปถือมื้อนี้ครับผมกับพี่น้องเกษตรกรผู้ทำนาหญ้านะครับลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม